ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ Princess of Love นะคะ เช่นเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย และในตอนนี้เวลานี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกๆคนมาดูกันว่า อนาคตความรักอันใกล้นี้ของคุณจะเป็นยังไง ขอพลังงานความรักของคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ หมายเลข สามสิบเอ็ด Thorns นะคะ มันจะมี The challenge ahead will bring in a new and positive future ฤดูกาลของความท้าทายเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และเป็นพลังงานของ positive future ด้วยนะคะ ทุกคนจะวันนี้ตอนนี้นะคะ พลังงานพระอาทิตย์เกิดขึ้นด้านนอกนะคะ ดูสินะคะ สอดส่องมาสะท้อนถึงไพ่สำรับนี้เลย ในตอนนี้เวลานี้ทุกคนอาจจะเห็นแสงแสงแดดที่ที่เกิดขึ้นนะ เพราะว่าฝนเพิ่งจะหยุดตกนะคะ ในช่วงที่อัดคลิปวิดีโอ เพราะฉะนั้นไพ่สำรับนี้นี่คือนี่คือดวงอาทิตย์นะคะ เพราะสัญญาณของ Divine Masculine กำลังสาดส่องมาหาคุณถึงความสัมพันธ์ความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น มันเหมือนบางอย่างมันกำลังจะเกิดความจริงการเปิดการปรากฏการณ์การเปิดเผย คุณกำลังได้เจอใครบางคนที่เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์มากๆ คือกล้องนี้มันไม่สามารถที่จะหันนะคะ หันไปจับ The Sun ได้เลยนะคะ ด้านนอก ซึ่งสวยงามมากนะคะ ไม่คิดว่าฝนตกแป๊บเดียวเองนะคะ แต่ว่าฟ้าเปิดมากๆ แล้วเป็น The Sun เพราะฉะนั้นนี่คือไพ่ของ The Sun จริงๆนะคะ Thorns บางอย่างของอนาคตความรักที่เป็นพลังงาน Positive ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณพลังงานสวยงาม พลังงานบวกมากๆเลย งดงามมากๆ บรรยากาศตอนนี้สะท้อนถึงความเป็นจริงของความสัมพันธ์ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เฉลิมฉลองการได้พบเจอพบรักพบนัด ทุกคน growth ทุกคนหมายเลข สิบสาม Process is positive and personal growth will be ทุกคนเห็นไหมเกิดอะไรขึ้น นี่คือความมหัศจรรย์ของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือหมายเลข สามสิบเอ็ด นี่คือหมายเลข สิบสาม อะไรที่ไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณและมันเกิดขึ้นแล้ว มันอาจจะมี timing บางสิ่งบางอย่างที่คุณได้พบเจอกับใครบางคนแล้ว หรือคุณกำลังได้พบเจอกับเขา มาพร้อมกับเป้าหมายความสำเร็จค่ะ คนคนนี้นำ เอ่อ นำความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตของคุณ คนคนนี้ทำให้คุณได้เข้าใจกับพลังงานของ process ในความสัมพันธ์ คนคนนี้มีกระบวนการทางความคิด มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ มีการมอง มีความอดทน อดกลั้น มีความเชื่อพลังงานในตัวเอง เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีความกล้าหาญ มีความเด็ดเดี่ยว อดทน อดใจรอกับบางสิ่งบางอย่างได้โดยไม่กลัวสิ่งใด ความรักของคุณมาพร้อมกับความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต มาพร้อมกับความ โห เขาเรียกว่ามีเป้าหมายอะไรบางอย่าง ใครบางคน กำลังเข้ามาทำให้คุณรู้สึกสุดพิเศษมากๆใน ในชีวิตนะคะ ไม่น่าเชื่อเลย หมายเลข สามสิบสอง ค่ะทุกคน Transformation คุณกำลังได้รับพลังงาน powerful ของความกล้าหาญ ความเด็ดเดี่ยวของใครบางคน จงเป็นตัวตนของตัวคุณเองนะคะ Become the person you want to be เพราะความรักครั้งนี้เขายอมรับในตัวตนของคุณ ไม่ว่าคุณและเขาจะเป็นยังไง มีความแตกต่างกันอย่างไร คุณและเขาจะเหมือนไฟเปลวไฟ fire หมายเลขสิบ หมายเลขสิบห้า หมายเลขสามสิบสาม Soul Connection Soul Contract Success มาพร้อมกับความสุขความหวัง อิสรภาพ มาพร้อมกับความ ความหมายของชีวิตของความรัก If you believe แค่คุณเชื่อ งดงามมากๆ กับพลังงานนี้เหมือน มันเหมือนเป็นสัญญาณของจบเพื่อเริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่างของความรักความสัมพันธ์นะคะ สามสิบ หนึ่งสาม อ่า สามหนึ่ง หนึ่งสาม ทุกคน บางอย่างใครบางคนกำลังหวนกลับมาหาคุณด้วยสำหรับบางท่าน การหวนกลับมา สู่การคอมมิตเมนต์ การเฉลิมฉลอง หรือการพบเจอกันครั้งแรก ขอพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ใครกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ พลังงานของคลิปวิดีโอนี้ไพ่สะท้อนถึงเรื่องอะไร The Emperor ค่ะ Divine Masculine Divine Feminine ผู้นำ คนคนนี้เป็นผู้นำ พลังงานแห่งความภาคภูมิใจในตัวตนของเขาหรือเธอคนนี้ ระดับบอส big boss นะคะ หรือว่าเจ้าของธุรกิจกิจการนะคะ หน้าที่การงานความเจริญรุ่งเรืองในตัวตนของเขาหรือเธอคนนี้ ถึงเขาเป็นจักรพรรดิเป็นจักรพรรดิ เพราะฉะนั้นคนคนนี้มีความนิ่ง มีความสุขุม มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ อาจจะอายุมากคุณมากๆ หรือว่าไล่เลี่ยกันก็จะมีความดูโตกว่าวัยของเขา มีความรับผิดชอบสูง อดทน อดกลั้น และก็มีเหตุผล มีการดูนิ่ง ใจเย็น นิ่งสุขุม เพราะฉะนั้นอาจจะเงียบๆ ไม่ค่อยพูดค่อยจานะคะ แต่ถ้าพูดก็คือพูด แต่เขาเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อนนะคะ แอบเก็บรายละเอียดนะคะ นิ่งเพื่อดู นิ่งเพื่อมอง นิ่งเพื่อจะ take action แบบนี้ เป็นเจ้าคนนายคนนะคะ หรือว่ามีบริวารที่ต้องดูแลจัดการ มีความรับผิดชอบสูงในตนในตัวตนของเขา ขี้หึงขี้หวง อาจจะดูแข็งๆตรงๆ ว้าว ใครที่คุณกำลังได้เจอ คนคนคนนี้ดูมีสง่าราศีดูดี มีอำนาจ ดูเท่ ดูเซ็กซี่ ดูดี มีเสน่ห์ หรือเป็นคนที่ตรงสเปคหัวใจของคุณเหลือเกินนะคะ Six of Pentacles ใครที่คุณกำลังได้เจอ Ace of Pentacles ทุกคนสวยงามมากๆเลย The Chariot แล้วก็ Ace of Swords เกิดขึ้น คุณกำลังได้เจอกับใครที่เขามีความท้าทายในตัวเองมากๆ Ace of Swords Ace of Pentacles แล้วก็ Ten of Pentacles คนคนนี้มาพร้อมกับความโชคดีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณมากๆ คุณกำลังได้รับพลังงานหยินหยางในตัวตนระหว่างคุณและเขาที่ได้เจอกันนะคะ เป็นคนต่างชาติ คนแดนไกล หรือว่าเขาเป็นนักเดินทาง เรียกได้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ success ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วระดับหนึ่ง หรือว่า success ประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆเลย เพราะว่าขึ้นเป็น สิบ เหรียญนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นความรักระยะยาว long term relationship ระหว่างคุณและเขาคนนี้ แม้ว่ามีความแตกต่าง แต่คนคนนี้มีมุมมองวิสัยทัศน์ในการมองที่ไม่เหมือนใคร เป็นความรักความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ที่ไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าอะไรถึงเวลาอะไรยังไม่ถึงเวลา เขาจะเรียบเรียบเรียงลำดับในชีวิตความสำคัญในชีวิตที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่าอยู่ใต้ control เขาคนนี้นะคะ หรือเธอคนนั้นนะ ซึ่งเขารู้ว่าอะไรคือใช่อะไรควรไม่ควรอะไรถึงเวลา หรือว่ายังไม่ถึงเวลาอะไรที่ควรโฟกัสก่อน เพราะด้วยพลังงานเขามองความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ไม่ใช่แบบเล่นๆเลยนะคะ คุณกำลังได้รับการ offer support จากเขาคนนี้ และเขาคนนี้จะพาคุณไปอยู่ด้วย เขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมา ไม่มีปิดบัง ไม่มีอะไรที่เพ้อฝันล่องลอยแน่นอน พูดจริงชัดเจนนะคะ มองความสัมพันธ์แบบ real life จริงๆ เพราะฉะนั้นดูช้าๆ ดูนิ่งๆ แต่ว่ามั่นคงนะคะ คุณกำลังเจอความรักความสัมพันธ์มั่นคงมากๆ และเขาคนนี้มาพร้อมกับโชคดีในชีวิตค่ะ ไม่ว่าอย่างที่บอกค่ะ คือ goals เป้าหมายนะคะ ของความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นคนคนนี้มาพร้อมกับการมีเป้าหมายว่าต้องการความรักความสัมพันธ์แบบแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ แล้วเป็นคนที่ใจเย็นสุขุมนุ่มลึกด้วย คนคนนี้ ดูมีความท้าทายในตัวเองนะคะ ดูไม่เหมือนใคร ดูดีมีเสน่ห์มากๆ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้กันนะคะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ว้าว และเหมือนกับว่าอะไรบางอย่างที่เจอกันแล้วจะได้หวนกลับมาขยับสถานะความสัมพันธ์หรือว่าแต่งงานมั่นหมาย เฉลิมฉลองนะคะ วางแผนอนาคตร่วมกันด้วย เหมือนกับกำลังที่จะได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ Ace of เอ่อ Ace of Swords นะคะ ข่าวดีชัยชนะ ความสำเร็จในความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอพลังงานความรักค่ะ ที่ไพ่อยากจะบอกที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้เลยนะคะทุกคน Children Past life relationship you have known each other before ความรักของคุณ เอฟเฟกต์สะท้อนในเรื่องของราวของเรื่องราวของเด็กน้อยนะคะ นั่นหมายถึงว่าคุณและเขามีความละมุนละไมของความเป็นเด็ก หรือว่าเคยรู้จักกันมาแล้ว สมัยเด็กๆ หรือว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณมี energy ของความน่ารักกันทั้งคู่นะคะ คือเหมือนกับว่า ไม่ว่าจะวัยไหนแตกแตกต่างกันยังไง มันเหมือนกับมีความ inner บางสิ่งที่มีความกระดุกกระดิกนะคะ ใสๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ คนในอดีตชาติของคุณที่คุณจะได้เจอ Past life relationship คนในอดีตชาติที่คุณจะได้เจอ เขามาพร้อมกับความสำเร็จมาพร้อมกับการเติบโตในเรื่องของการเงินการงานของคุณชีวิตของคุณที่จะโชคดีมากๆ แล้วเขาพร้อมที่จะดูแล offer support คุณทั้งชีวิต เขาจะเห็นภาพอนาคตใหญ่กับคุณ The Emperor Heart to Heart Conversation คุณมีหัวใจที่สื่อสารกันได้ เข้าใจซึ่งกันและกันว่าคุณต้องการอะไร เขาต้องการอะไร You deserve love คุณน่ารัก คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่งดงามมากๆเลยนะคะ เชื่อมั่นในเสน่ห์ของคุณ Flexter your love life effect spiritual path จิตวิญญาณของคุณ ความรักของคุณสะท้อนในด้านจิตวิญญาณนะคะ ส่งอิทธิพลอำนาจในด้านจิตวิญญาณ จิตวิญญาณในอดีตที่ผ่านมา การตื่นรู้อะไรบางอย่างระหว่างคุณและเขา เพราะฉะนั้นจงเป็นตัวของตัวเองค่ะทุกคน love yourself first เห็นไหม love yourself first แล้วคุณจะพบเจอกับความรักที่มีคุณค่ามากๆ คนคนนี้มาพร้อมกับยกระดับชีวิตของคุณให้ไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็คุณค่าในตัวตนของคุณทุกย่างก้าวเพราะเขามีความเป็นผู้ใหญ่สูง และเขารู้ว่าการรักตัวเองเป็นยังไง และเขาอยากให้คุณรักตัวเองดูแลตัวเอง แบบที่เป็นตัวตนคุณ Chemistry งดงามมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรัก สวัสดีค่ะ